อ่าสวัสดีครับ ก็ต่อกันเลยนะครับในเรื่องของ pointer จะขอพูดอีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่าง pointer กับ array อ่าไม่ใช่เชื่อมต่อดิเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แล้วกัน ผมจะขอพูดถึงความสัมพันธ์ของเรื่องนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการเขียนไฟล์นะครับ เพราะการเขียนไฟล์เองก็จะเป็น pointer เช่นเดียวกัน ผมจะคืออย่างนี้ครับ ผมจะสร้าง array ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วกัน ผมตั้งชื่อว่า char char array เป็นแบบ name ห้าสิบ แล้วผมก็สร้าง pointer มาอีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า pointer p แล้วกัน pointer p ทีนี้ผมจะเก็บค่า name มาครับ เหมือนปกติเลย แต่คราวนี้ผมจะแสดงผลให้มันยุ่งยากยิ่งขึ้น pointer นะครับ จะอย่างที่ผมบอกก็คือมันก็เป็นตัวชี้อ่ะถ้าสมมุติว่าผมจะเอา pointer ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จะใช้ทำการแสดงไอ้คำว่า name แทน ซึ่งเดี๋ยวในเรื่องการเขียนไฟล์เนี่ย ไอ้ name เนี่ยมันก็คือไฟล์นั่นเองครับ โดยที่ผมจะให้มันชี้ทุกตัวและนำมาแสดงที่อยู่ใน name เนี่ยที่ผมเก็บไว้ใน name ออกมาแสดงทุกตัว ผมพาดในเพนให้ดูแล้วกัน อ่านี่คือตัวแปร name นะครับ ก็จะมีช่องอยู่เยอะแยะมากมาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมวาดมั่วๆเลยนะ อ่ะแล้วผมก็เรียกตำแหน่งนี้ว่าทุกคนก็รู้ว่าตำแหน่งเนี้ยคือ index ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊ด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 ไปเรื่อยๆจนถึง ห้าสิบ นะครับ โดยที่ตอนเนี้ยตัวแปร name เนี่ยก็ยังอยู่เฉยๆแต่อย่างว่านะครับ array เป็นตัวแปรที่มีขนาดยักษ์ เพราะฉะนั้นเราคงให้ pointer ที่เป็นตัวแปรขนาดเดียวเนี่ยคงเก็บทุกตำแหน่งของ name ไว้ไม่ได้ แต่ว่าคุณสมบัติ pointer นะครับ เมื่อทุกๆการเลื่อนค่านั้น จะสามารถเพิ่มค่า index ไปได้ครับ ยังไงผมจะทำให้ดูอ่ะสมมุติว่านี่คือตัวแปร pointer p นะครับ ถ้าสมมุติผมให้ pointer p เนี่ยชี้ไปที่ศูนย์ก่อน เสร็จแล้วพอผมเพิ่มค่าทีละหนึ่งปุ๊บ บวกผมบวกค่าตำแหน่งของ p ไปหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเลื่อนมาที่ตำแหน่ง index หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ งง เข้าใจครับว่างง เพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มพาทำเลยโดยการที่อ่ะผมให้ <coughs> ผมให้ p เนี่ยชี้ไปยัง address ตำแหน่งแรกสุดของ name ศูนย์ครับ อ่ะอย่างนี้ก็จะเกิดภาพนี้ก็คือตอนนี้อ่ะมันชี้ไปยังตำแหน่งศูนย์ละ เสร็จแล้วทำ for loop ครับ อ๋อ โดยที่ อ่ะ pointer p และจะต้องเป็น pi บวกหนึ่ง p บวกหนึ่งด้วยครับบวก i ด้วยครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าทุกๆที่มันเพิ่มค่าทีละหนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับเป็นไอเนี่ย มันเหมือนกับตำแหน่ง index อะครับง่ายๆ เมื่อเพิ่มค่าไปทีละหนึ่งปุ๊บ ตำแหน่งของมันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เท่ากับ backslash ศูนย์ แล้วก็ i บวกบวก แล้วก็ทำการปริ้นมาทีละตัวครับ ก็คือ percent c pointer p บวก i ครับ อย่างเงี้ยพอเราเพิ่มค่าไปหนึ่งปุ๊บ ตำแหน่ง index ของมันก็จะถูกเปลี่ยนไปครับ ไปยังตำแหน่งนี้ ไปยังตำแหน่งนี้ จนเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งที่เก็บ backslash ศูนย์เอาไว้นั่นเอง อ่ะสมมติผมเก็บไว้จนถึงตำแหน่งนี้ พอเจอ backslash ศูนย์ก็จบการทำงานเพียงเท่านี้ อ่ะผมแสดงผลให้ดูก่อนเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไง โปรแกรมนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือโปรแกรมแสดงง่ายๆเฉยๆนะครับ ผมก็พิมพ์ Tanitphon อืม ถามว่ามันมีข้อดียังไง มันก็ดูง่ายขึ้น แล้วก็ตัว pointer เนี่ย จะสามารถเข้าถึงข้อมูลแต่ละตัวได้ได้ดีกว่าการเขียนเป็น index ด้วย ตามความคิดผมนะ อืม แต่ผมก็ยังใช้อะไรอยู่ดีในเวลาเข้าถึง ซึ่งในเรื่องถัดไปเนี่ย เรื่องไฟล์เนี่ย pointer เองก็เช่นเดียวกัน เวลาเราเอาเราข้อมูลเข้าไฟล์เนี่ย เวลาเราเพิ่มค่าเนี่ย มันจะเพิ่มค่าเองแบบอัตโนมัติครับ คราวนี้เราจะไม่เห็นเป็นลักษณะอย่างนี้ละ เราจะเห็นที่เป็น i บวกบวกอะไรอย่างนี้แหละ แต่เราจะเห็นเป็นการนำค่าเข้าไปเลย อ่ะ ยังไงเดี๋ยวพบกันในบทถัดไปนะครับ แล้วผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง ก็จบการนำเสนอเรื่อง pointer เพียงเท่านี้ครับ